สวัสดีค่ะ ช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้อัปเดต รากผักหวานที่ยายจ๋าเพาะไว้ได้สิบสองวันนะคะ ก็งอกสั้นงอกยาวไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะมีงอกสั้นๆ แล้วก็กำลังจะงอกก็มีนะคะ ส่วนที่ฝ่อเน่าเสียไปก็มีบ้างนะคะ สี่เม็ด ห้าเมล็ดนะคะ ก็ยังเอาออกไม่หมดนะคะยายจ๋ากลัวไม่มีดินเพาะ ไม่มีดินที่จะผสมเพาะยายจ๋าก็เลยเอาออกยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวรอก่อน ไปไปปลูกพวกนี้ก่อนเสร็จปุ๊บถ้าเกิดมันยังมี ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมามาเอาพวกนี้ไปลง ไปกรอกดินใส่ถุงใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกรอกดินใส่ถุงไว้นานๆน่ะ แล้วเราไปผสมดินหรือกรอกดินใส่ถุงนะคะ รากเขาจะเหี่ยวค่ะ นิ่มตรงนี้จะนิ่มเลยเจ๊จ๋าลองดูแล้วเมื่อกี้ที่เจ๊จ๋าเอาดึงออกมาดูไว้ในกระบะแล้วทีนี้ พอเอามาดึงไว้แล้วทีนี้ไปกรอกดินนะคะเจ๊จ๋าพามาดูเจ๊จ๋ากรอกดิน เดี๋ยวนะคะ ยายจ๋าดึงออกมาไว้มาดูนะคะ พอแล้วก็มากรอกดินว่ารากเขายาวแล้วยายจ๋าก็เลยมากรอก กรอกดินใส่ถุงพวกนี้ค่ะ ผสมดินแล้วกรอกดินใส่ถุงแล้วเขาก็อยู่ในกระบะดำแล้วค่ะ แล้วทีนี้ ลมแรงแดดแรงเขาก็เหี่ยวนะคะ ปลายรากเขาเหี่ยวยายจ๋าก็เลยเอาแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขาฟื้นตัวกำลังฟื้นตัวค่ะ เริ่มเริ่มปลายแข็งขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ตอนแรกมันนิ่มเลยค่ะยายจ๋ากลัวรากเขาหักก็เลยเอาแช่น้ำไว้ก่อน นี่ค่ะยายจ๋าก็จะเตรียมดินแบบนี้นะคะยายจ๋าก็จะลงถุงละสามเม็ดนะคะ ก็ใช้ไม้นะคะยายจ๋าจะวัดขนาดของรากก่อนนะคะ ว่าให้เขา แทงแทงดินใช้ไม้ตะเกียบแทงดินลงไปค่ะ ให้เท่ากับรากของเขานะคะ รูหนึ่งแล้วก็หย่อนรากลงไปแบบนี้ค่ะ หย่อนรากลงไป ตะแคงขึ้นนะคะ แล้วก็กด กดตรงรากเบาๆนะคะ อย่าให้หัก อันนี้ยายจ๋าก็จะลองดู ก็ก็คอยมาลุ้น กับยายจ๋านะคะว่า เขาจะรอดสักกี่ต้นนะคะ ปลูกครั้งแรกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ยาวนะคะ รากยาวมาก อย่ากดรากนะคะ อย่าแทงให้ถึงก้นถุงนะคะ อุ้ยรากยาวจริงๆ ติดดินแข็งข้างล่างค่ะ รากยาวมาก ค่ะ อันนี้รากยาวมากเลยค่ะยายจ๋าก็แทงลงไปเกือบทะลุก้นถุงแล้วค่ะ งอ ยายจ๋าก็จะ กลัวรากเขาหักค่ะ ก็ไม่เป็นไร กบดินเบาๆ เดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะแน่นเองเนาะ อันนี้ก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ย ประมาณนี้ พื้นที่น้อย พื้นที่วางน้อยอะค่ะ แล้วก็เลย ใส่หลุมละสามเลย แล้วเอาไปปลูกนะคะ กด